สวัสดีครับ วันนี้จะมาแกะกล่องงาน Poop Buddies นะครับ หรือว่าชื่อภาษาไทยว่าเราและนายนะครับ เป็นงานเรซินฝีมือคนไทยนะครับ โดยคุณวัต sdmodel อีกแล้วนะครับ ตัวกล่องก็จะมีมา 2 กล่องเลยนะครับ ในชุดเดียวกันนะฮะจัดหนักเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมี run number นะครับ ผมก็ได้เบอร์ 129ครับ159/100 250นะครับ แล้วก็ ร่วมกับ Funny Model ครับเหมือนเดิมนะครับ ข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาแกะกล่องดูกันครับ ครับพอแกะกล่องน้ำตาลออกมานะครับ ก็จะมีกล่องไม้อย่างนี้นะครับ แต่ที่จริงเขามี bubble รัดไว้แบบแน่นหนามากเลยนะครับพอดีผมแกะดูมาแล้วรอบหนึ่ง ก็จะเป็นกล่องไม้นะครับ ไม่มีลวดลายอะไรมีแค่ลายไม้นะครับ แล้วก็มีสกรีนคำว่า Poop Buddies นะครับแค่ข้างหน้านะครับ ก็กล่องก็สามารถเลื่อนออกเปิดออกมาได้เลยนะครับ เปิดออกมาชั้นแรกนะครับ ก็จะมีใบ cer ให้นะครับ เป็นไพ่ทาโร่นะ เขียนว่า The Fool นะครับ คนโง่นั่นเอง ก็จะมีลายเซ็นนะครับ คุณวัต sdmodel นะครับ แล้วก็ run number นะครับ 159 ต่อ 250 ชิ้นนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นลายไพ่ทาโร่ธรรมดานะครับ เป็นพลาสติก แล้วก็จะมีถุงมือให้ 1 คู่นะครับ ถุงมือสีขาว แกะ โฟมพลาสติกออกโฟมออกมานะครับ ชั้นแรก ชั้นที่2นะครับ ก็จะมีตัวงานนะครับเรซินนะครับ โอ้ตัวนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะฮะเป็น รางโฟมแล้วก็มีบุ๊กกำมะหยี่ชั้นหนึ่งนะครับเนี่ยไอ้ที่ดำๆข้างหน้านี่คือกำมะหยี่นะครับ ดูไฮโซสุดๆ ตัวงานนะครับ ก็จะมีตัวเรซินแล้วก็จะมีตัว ไม้ที่เขาถือนะครับแน่นดึงไม่ออก คู่ นะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ แกะตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ก็จะเป็นไม้อุนจินะครับ ที่ ในเรื่องอาราเล่เขาชอบถือกันนะครับ แต่ว่าหน้าของอุนจินั้น ก็จะคล้ายๆกับ ใครสักคนนะครับ ก็ที่ตอนนี้เป็นนายกอยู่นะ <laughs> ไม่อยากจะพูด นะครับ1ชิ้นนะครับ นี่รอบๆก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ ด้านหลังนูนด้านหน้าแบนนะครับ แล้วก็จะมี ราชานิโคจังนะครับ ตามท้องเรื่อง สมมุติว่าชื่อราชานิโคจังแล้วกันนะครับ เอาไม่ออก ดึงไม่ออก แน่นมาก กลัวหักก็กลัวนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นเรซินหล่อกลัวหล่อเต็มมานะครับ เราจะเป็นพวงๆ ขึ้นมาแล้วครับราชานิโคจังนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หน้าเหลี่ยมๆเหมือนคนที่เรารู้จักกันบ่อยๆนะครับ ก็มีรูตรงนี้ไว้เสียบไม้ที่ใส่อุนจิเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มืออีกข้างนะครับก็จะ เว้นเป็นร่องไว้เพื่อจะเอาอีกตัวหนึ่งมาจับมือกันนะครับ ตัวอุนจินะครับก็จะมาเสียบอย่างนี้ ก็จะลักษณะอย่างนี้นะครับ ตัวงานนะครับเป็นเรซินนะครับลงสีสำเร็จมานะ เป็นงานกลวงๆนะครับ ตบหัวได้นะครับตบหัวได้ เป็นงานกลวงๆนะครับติดกาวมาเรียบร้อยครบทุกจุดแล้วนะครับก็มาถึงก็เสียบกับงานไม้แล้วก็ เสียบกับไม้อุนจิแล้วก็ตั้งโชว์ได้เลยนะครับ ลงสีไฮไลท์มาค่อนข้างสวยมากนะครับถ้ามองจริงๆเขาจะมีแบบไฮไลท์มานะครับ สวยงามมาก ข้างใต้เท้าไม่มีอะไรนะครับก็ ไม่มีลายเซ็นไม่มีอะไรมาหน้าหลังเนียนๆลงสีเนียนๆนะครับ กล่องนี้ก็จะมีเท่านี้ครับ ครับเรามาแกะกล่องที่2กันต่อเลยนะครับก็เหมือนกับกล่องแรกนะครับทุกอย่าง เปิดออกมาฟึบ ก็จะมี ใบเซอร์นะครับแล้วก็จะมีถุงมือนะครับอันนี้ก็จะเป็นวาดหน้าตา อีกแตกต่างกันไปนะครับก็จะมีลายเซ็นนะครับคุณวัดที่โมเดลแล้วก็ number เหมือนเดิมนะครับ ก็ จะเป็นข้างหลังก็จะเป็นไพ่ทาโร่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูป พระสหายนะครับหรือว่าเบหรืออะไรเงี้ยครับตามในเรื่องอาราเล่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเขาชื่ออะไรพยายามหาข้อมูลละไม่รู้ว่าชื่ออะไร เปิดมาอีกชั้นหนึ่งนะครับก็จะ มีตัวโมเดลนะครับเป็นเรซินเช่นกัน อันนี้ไม่มีต้องมาประกอบนะครับเป็นทั้งชิ้นมาเลย ก็ เช่นกันครับใส่ลงมาในกล่อง โฟมบุหน้าด้วยกำมะหยี่สวยงามเช่นกันครับ จะดึงออกมาได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ครับ แน่นมากไม่รู้จะดึงยังไงเลย ตัวนี้ยอมครับดึงไม่ออกจริงๆมาในกล่องให้ดูแล้วกันครับแล้วค่อยดึงออกมาให้ดู ตัว ก็เป็นงานเรซินเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ ลงสีออกมาค่อนข้างสวยงามนะครับเรียบเนียนเลย ก็ เป็นตัว ถุงมือสีแดงนะครับแว่นสามารถถอดออกมาได้นะครับ โอ้ ดึงไม่ออก ครับเมื่อกี้คัดไปดึงหน่อยนึงครับเพราะว่าหูแน่นมากเอาแทบไม่ออกนะครับ พอขึ้นมานะครับหน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับก็ จะเป็นพระสหายของราชานิโคจังนะฮะ หรือว่าเป็นเบหรือว่าเป็นลูกน้องหรืออะไรสักอย่างนะครับเขาไม่บอกว่าชื่ออะไร ก็จะมีใส่แว่นนะครับแล้วก็เป็นตัวสีเหลืองนะครับถุงมือสีแดง การลงสีทำออกมาค่อนข้างดีนะครับแล้วก็มีถือผ้าเช็ดหน้านะครับคอยเช็ดเหงื่อตลอดเวลานะครับ แล้วก็ตัวแว่นสามารถถอดได้นะครับดึงออกมาตรงกลางนะครับค่อยๆดึงนะครับเป็นเรซินนะครับ ตัวแว่นก็จะเป็นสีม่วงๆนะครับอย่างนี้ พอดึงออกมาหน้าก็จะคุ้นๆนะครับเหมือน คน พื้นบ้านเราแถวๆนี้ครับก็จะคุ้นๆหน่อย เนี่ยครับตาหลีข้างหนึ่งด้วยเหมือน ทำคุณวัดเขาทำ Parody ออกมาได้น่ารักเลยนะครับแล้วก็ มีการแบบว่าลงสีออกมาค่อนข้างเหมือนนะครับดูริ้วรอยต่างๆนู่นนี่นะครับ น่ารักนะครับวางคู่กัน นี่มีหัวก้นนะครับก็ยังไฮไลท์สีหัวก้นมาเลยนะครับน่ารักเชียว แล้วก็มือสามารถไปจับกับราชานิโคจังได้นะครับก็จะมีสอร่องเลยจะไปวางติดกันจะเป็นรอยเป็นแบบจับมือกันนะครับ ก็ตัวนี้ก็มีเท่านี้ ครับอันนี้ก็เป็นราชานิโคจังนะครับก็ หน้าก็จะคุ้นๆนะครับเหมือนคนที่เพิ่งกลับมาได้สักพักแล้วตอนนี้ก็ไปอยู่ในคุกนะ ก็จะเป็น Parody ล้อการเมืองของคุณวัดนะครับก็หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับรอบๆก็ มีมือนะครับมีรอยนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวสองตัวต้องไปจับกันนะครับ กันไม่ไป ครับในมือก็จะถือ อุนจินะครับแต่ว่าอุนจิจะน่าคุ้นๆหน่อยนะครับก็ อุนจิก็จะน่าคุ้นๆนะครับเหมือน ตอนนี้ที่เป็นนายกอยู่นะครับน่าคุ้นๆคุณวัดก็ปั้นออกมาได้น่ารักจริงๆ
遊ぼう遊ぼうあられちゃん
ครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของลูกน้องของราชานิโคจังนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ทำออกมารายละเอียดค่อนข้างดีนะครับมีใส่แว่นมีอะไรนะฮะก็ลองหมุนรอบๆนะครับก็ จะเป็นมนุษย์ต่างดาวนะครับ ในเรื่องไม่รู้ชื่ออะไรแต่ว่าเห็นเขาเขียนว่าลูกน้องของราชานิโคจังนะครับหรือลูกสมุนลูกกระจอกอะไรก็ว่าไปนะครับ หรือบางคนก็จะเรียกว่าพระสหายนะฮะ รอบๆก็จะมีเท่านี้ครับลองเจาะรายละเอียดลึกๆกัน ส่วนแว่นตาก็สามารถถอดได้นะครับเขาจะมีเดือยอยู่ตรงกลางนะครับ แต่ต้องระวังหน่อยนะฮะก็ค่อยๆดึงจับตรงกลางออกมานะฮะ ถอดออกมาถอดแว่นออกมาแล้วนะครับ ก็จะเห็น เป็นบุคคลหน้าตาคุ้นๆนะครับ เหมือนกับคนที่ อยู่ข้างๆบ้านเราแถวๆนี้นะครับ เป็นคนรู้จักของราชานิโคจังนะฮะ ก็จะขึ้นต้นด้วยคุณอะไรสักอย่างเนี่ยครับ ก็จะเป็น parody ที่น่ารักดีนะครับ ที่คุณวัดใส่เข้ามา
お祭りだ。宇宙の果てから飛び入りさ。それゆけいししし踊ろうよ。みんな集まれお祭りだ。宇宙の果てから飛び入りさ。それゆけいししし踊ろうよ。
พอแกะออกมาวางนะครับ กล่องไม้2กล่องก็จะมีขนาดไม่เท่ากันนะครับตัวที่ใส่ราชานิโคจังมาก็จะใหญ่กว่าหน่อยนึงนะครับ เพราะว่า ของก็จะเยอะกว่านะครับ นึกว่าเท่ากันจะได้มาวางเป็น standee ได้เลยนะครับ ไม่เท่ากันเลยแอบเซ็งหน่อยนึงนะ ครับสำหรับการแกะกล่องงาน Poop Buddies นะครับ หรือชื่อภาษาไทยว่าเราและนายนะฮะก็ จะเป็น เรซินนะครับ ฝีมือคนไทยนะฮะโดยคุณวัต sdmodel นะครับเป็นคนที่ทำ parody การเมืองไทยที่แบบน่ารักน่าหยิกมากเลยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากติดตามนะครับ ก็จะขึ้นให้ดูนะครับ ครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ผมได้มาในราคา 18,500 นะฮะก็ราคาค่อนข้างหนักทีเดียวนะฮะ แต่ก็ ทำออกมาสีสันได้น่ารักสดใสนะครับ แล้วก็งานสวยงามมากนะครับ ตัวใหญ่มาก สำหรับใครที่อยากจะหาไว้ในครอบครองนะครับ งานเพิ่งออกมาเองนะครับ เดี๋ยวน่าจะมีคนทยอยปล่อยเรื่อยๆนะฮะ หรือว่าอาจจะลองติดต่อคุณวัดดูนะครับ ลองพูดคุยดูอาจจะมีตกค้างนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ